เราก็จะพยายามพูดเรื่องภัยพิบัติตลอดมาแล้วก็เรื่อยๆ
ค่ะ
ซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า จากข้อมูลที่ผมศึกษามาเนี่ย
อืม
อย่างคำว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ย
ค่ะ
จริง ๆ แล้วฟังดูมันเป็นเรื่องที่มันเหมือนเป็นอยู่ในหนัง
อืม
ถ้าคำว่ามนุษย์ต่างดาว
ค่ะ
แต่ส่วนมากศัพท์ที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เรียกเขาว่า being
being
being being นี่คือถ้าเป็นศัพท์สากลที่สามารถใช้ได้ในทุกๆประเทศ ถ้าสมมติว่าคุณบุ๋มไปลองพูดกับฝรั่งที่อเมริกาเยอรมันอังกฤษเนี่ยถ้าพูดว่า being เนี่ยเขาจะรู้ทันทีว่าเราหมายความว่า
อืม ค่ะ
พลังงานหรือสิ่งมีชีวิต หรือที่เขามีภูมิปัญญาสูงกว่าเราที่ไม่ใช่มนุษย์ที่เป็นกายเนื้อแบบเรา เขาจะเข้าใจคำศัพท์คำนี้
อืม ค่ะ
คำว่า being นะครับคราวนี้ก็คือว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นบ่อยๆ หลาย ๆ ครั้งจาก stat ที่เก็บมาเนี่ยก็คือว่าอย่างเคยมีโรงงานนิวเคลียร์ที่ระเบิดที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นก็จะมีคนถ่ายคลิปเก็บเอาไว้จากไกลๆ ก็จะเห็นลักษณะเหมือนลักษณะวัตถุบินบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่ UFO ที่ไม่ใช่
เครื่องบิน
เฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่เครื่องบินเนี่ยลอยอยู่บนเหนือพื้นที่ตรงนั้น
ค่ะ อืม
สังเกตการณ์ก็เราก็จะมีอีกหลาย ๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ผมก็จะดู stat ต่าง ๆ นะครับ
อะไรที่ทำให้คุณเชื่อมั่นเคยเจอจังๆไหมหรืออะไรไหม
คือถ้างั้นขออนุญาตถามทุกๆคนแล้วก็ถามทางรายการกลับว่าทำไมถึงคิดว่า
ค่ะ
มนุษย์เราเป็นอารยธรรมเดียวในกาแล็กซีนี้
อืม
อันนี้คือคำถามเดียวเลยทำไมถึงคิดว่าเราเป็นอารยธรรมเดียวในกาแล็กซีนี้
ในกาแล็กซี่เหรอไม่แน่ใจแต่อย่างบุ๋มเองเอาพูดไอ้นี่ในมุมมองของบุ๋มเองนะบุ๋มเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบ เดินทางไปทั่วโลก
อืมใช่
เราจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่มองแล้วแบบ คนเมื่อพันปีก่อนไม่น่าสร้างได้อะ เออ
<laughs> โดยเฉพาะสิ่งปลูกสร้างที่มัน oversize ใหญ่ๆใช่ไหมครับ
ใช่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 เราแล้วเราก็ยืนมองคือพอเราได้เห็นของจริงอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่จากในหนังสือพอเราได้เห็นของจริงเรารู้สึก เขาทำได้ไงอ่ะ อุปกรณ์ไม่มีอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วทำได้ยังไงรีบแบบมันเป๊ะไซส์เป๊ะแล้วยิ่งถ้าเกิดพูดถึงอย่างพีระมิด
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ เม็กซิโกก็มีถัดมาคืออียิปต์ถัดมาคือจีน
ตอนนี้มีเยอะมากๆครับตอนนี้มีการค้นพบเยอะมากๆครับ
อ่าใช่ อย่างส่วนตัวของบุ๋มอ่ะบุ๋มรู้สึกว่าหรือจะมี
อ่า
อืม
ก็จริงๆแล้ว ส่วนตัวแล้วตอนนี้สถานะคือผมเป็นผู้ที่ศึกษาสนใจศึกษาและค้นคว้าอารยธรรมโบราณ
อืม
แล้วก็สิ่งลี้ลับนะครับทางด้านจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นทางเรื่องจิตวิญญาณแล้วก็ทางกายภาพด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สิ่งที่ผมค้นพบก็คือเราจะมีหลายๆอย่างที่มันลิงก์ไปถึงอารยธรรมโบราณอย่างที่พี่บุ๋มพูดถึงเนี่ยเป๊ะเลย ง่ายง่ายๆเลยนะครับเมื่อวันที่ 16 มีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์ของ เอิ่ม อิตาลีแล้วก็อียิปต์เนี่ยทางอียิปต์เนี่ย ร่วมมือกันนะครับ แถลงข่าว
อืม
ว่ามีการค้นพบ ครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเปลี่ยนความรู้ของมนุษยชาติที่หนึ่งในพีระมิดของในกลุ่ม กีซ่าที่อียิปต์นะครับ โดยที่ใช้เทคโนโลยีเครื่องเป็นเครื่องสแกนรุ่นใหม่ ที่สแกนระยะไกลแล้วเขาสแกนไปที่พีระมิดแล้วก็ยิงลงไปที่ฐานข้างล่าง
อืม
ปรากฏว่ามันตรงกับคำพูดหนึ่งที่ผมเคยพูดเอาไว้ว่า เมื่อใดก็แล้วแต่ถ้าเรายกพีระมิดขึ้นมาจากพื้นเนี่ย องค์ความรู้ข้างใต้พีระมิดเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงความรู้และการศึกษาทั้งหมดของมนุษยชาติ ซึ่ง 16 มีนาที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว ปรากฏว่าสแกนลงไปข้างใต้พีระมิดเนี่ยไปพบกับ เสาอยู่ 8 ต้น และมีฐานข้างล่างอีก 2 อัน ซึ่งมีความกว้างประมาณ 80 เมตร กว้างรอบๆนะครับ คือแต่ละก็คือเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่คือทุกๆมุมเนี่ย 80 เมตร นึกสภาพว่ามันต้องใหญ่แค่ไหนนะครับ แล้วก็มีเสาขึ้นไป 8 ต้น แล้วก็มีทางเดินที่เป็นเกลียวมีทางเดินเชื่อมกันด้วย แล้วมีความลึกลงไปประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ อันนี้นะครับมัน ตอนนี้มันทุกคนกำลังเริ่มค้นคว้านักวิทยาศาสตร์ทุกๆ
อืม
สายงานเนี่ยกำลังเข้าไปศึกษาตรงนั้นอยู่ มันหมายความว่าอย่างที่พี่หมูพูดเป๊ะเลยคือ มนุษย์เรา
ในยุคนั้น
ในยุคนั้นใช้เทคโนโลยีอะไรเอ่ย
อืม
นะครับ ซึ่งพอมองเรื่องเทคโนโลยีอะไรเอ่ย สมมุติว่าหลาย ๆ คนก็จะบอกว่าเอามาทางน้ำลากหินมานู่นได้หมดมันเป็นตามวิถีที่เราคิดได้หมดเลย
อืมอืม ค่ะ
แต่จะบอกว่าถ้าตามมุมที่ผมศึกษาเนี่ย เขาจะเล่นกับเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า anti gravity นะครับ anti gravity เนี่ย
อืม
เขาอาจจะไม่ใช่ผมไม่ได้บอกว่ามนุษย์ต่างดาวเป็นคนสร้างพีระมิดนี้
อืมอืม
แต่ผมจะบอกว่าเทคโนโลยีที่ในการสร้างพีระมิดเนี่ยมันมาจาก anti gravity คือ anti gravity นี่คือการที่เราทำให้มวลสารต่างๆเนี่ยมันไม่มีน้ำหนักได้
อืม
นะครับ พอมันไม่มีน้ำหนักด้วย เทคนิคใด ๆ ก็แล้วแต่ที่ทำให้มวลสารก้อนหนึ่งเนี่ยมันไม่มีน้ำหนัก เขาก็เลยสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆ หินก้อนใหญ่ๆมาตรงพื้นที่นั้นเพื่อจะทำพีระมิดได้
อืม
แต่ถ้าเราย้อนมาอีกกลับอีกทีหนึ่งคือ anti gravity เนี่ยเทคโนโลยีนี้มาจากไหน
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้เรา ในการศึกษาเรื่องการบินต่างๆเนี่ยเขากำลังทำเรื่อง anti gravity อาจจะเคยเห็นในช่วงที่ไมเคิลแจ็กสันเขาบินเข้ามาในคอนเสิร์ตที่เขามีเครื่องอะครับแล้วกด
อ่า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  ดันเจ็ตเป็นเจ็ตเล็กๆด้านข้าง
ใช่ อันนั้นนะฮะอันนั้นคือเป็นหนึ่งส่วนของการ ใช้คำว่าเป็น man-made ที่มนุษย์ทั่วไปสามารถใช้ได้แต่จริงๆแล้วการใช้งานนั้นเนี่ยมันเกิดอยู่
อืม
ในองค์การนาซาเป็นการทดสอบต่างๆ
อืม
เพราะฉะนั้นหมายความว่า
ค่ะ
anti gravity เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีระดับสูง ซึ่ง ในยุคนั้นเนี่ยย้อนกลับไปกี่พันปีทำไมก็ถึงมีเทคโนโลยีนี้
เออ
พอเราเอ๊ะปุ๊บเนี่ยเราก็ต้อง ย้อนกลับไปดูว่าสรุปแล้ว มนุษย์เราเนี่ยมีความสามในยุคปัจจุบันนี้ ความสามารถของเราเฉพาะมนุษย์เนี่ยเราอยู่ในยุคที่ความสามารถเราอยู่ในยุคที่ตอนนี้เราเรียกว่า
ค่ะ
3D ของมนุษย์นะฮะแต่ความสามารถของมนุษย์ที่สร้างพีระมิดในไทม์ไลน์นั้นเนี่ยมันเป็นยุคประมาณ
อืม ค่ะ
5D
โอ้
หมายความว่า เราอะเคยอยู่ใน Advanced 5D กันหมด
อืม
แต่มันมีไทม์ไลน์ที่มันเกิดบางสิ่งบางอย่างทำให้เราถูกลิดรอนพลังงานนั้นจนย้ายเรากลับมาเป็น 3D ที่เราจะต้องมาใช้ชีวิตแบบ manual แบบนี้
อืม ค่ะ ทีนี้ย้อนกลับมานะคะในส่วนที่คุณพีทได้เคยพูดเมื่อต้นปีนะคะว่าการปรากฏตัวของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยคือการเตือนเรื่องภัยพิบัติ
ฮะ
อันนี้เนี่ยเอาหลักฐานหรือไปเจอมาหรืออะไรยังไงคะ
อันนี้ <coughs> ย้อนอีกทีหนึ่งมันเป็นการศึกษาอย่างต่อเนื่องในระยะยาวจนกระทั่ง ผมเป็นหนึ่งใน ทีมที่เรียกมีชื่อที่หลายๆคนรู้จักจะเรียกว่ากลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัยเขากะลาเราก็จะทำเรื่องภัยพิบัติต่างๆนะครับเราก็ทำเหมือนพี่บุ๋มเราก็จะออกไปช่วยคนต่างๆนานาโดยที่เราไม่ได้หวังผลประโยชน์และเราไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆแต่เราทำเพื่อเหมือนเป็น CSR และทำเพื่อมนุษยชาติต่างๆเนี่ยแหละประเด็นก็คือว่า อย่างที่ผมเล่าให้ฟังตอนแรกตอนขึ้นต้นรายการว่าผมพูดถึงเรื่องภัยพิบัติแล้วก็มันเกิดขึ้นจนกระทั่งเราทำให้ทุกคนในครอบครัวเห็นว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันมีอยู่จริงแล้วมันก็จะมี reflection ต่างๆที่มันเกี่ยวกับภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นตามมาเรื่อยๆหลายๆครั้งเนี่ย
อืม
ที่ผมจะพยายามพูดว่าหลายๆครั้งที่เกิดภัยพิบัติเนี่ยมันก็จะมี sign มี warning จาก being ในรูปแบบต่างๆนะครับแต่ในส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่เคยได้รับข้อมูลต่างๆมาตรงๆที่ตัวแต่ว่ามันเป็นการศึกษาอย่างต่อเนื่องซึ่งเขาจะพูดถึงเรื่องภัยพิบัติอย่างเดียวนะฮะอย่างแรกเลยคือง่ายๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ตอนอย่างเรื่องแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ย
ค่ะค่ะ
มันเป็น side effect ที่เกิดขึ้นจากเรื่องของ Earth Pole ที่มัน shift ก็คือแกนโลกที่มันขยับ
อืม
นะครับแกนโลกขยับเนี่ยเป็นปัญหาหลักของโลกที่มันขยับมาทั้งหลายปีมากๆแล้วสัก น่าจะ20 กว่าปีแล้วที่มันมีประเด็นนี้ขึ้นมาแต่เป็นประเด็นที่คนไทยไม่ได้สนใจ
ค่ะ อืม
พอแกนโลกขยับปุ๊บเนี่ยสนามแม่เหล็กพื้นที่ต่างๆรอยแยกต่างๆที่มันเคยสนิทมันก็มีการเคลื่อนไหวแล้วก็แยกออกจากกันทำให้เกิดเอฟเฟกต์ที่มาจากการสั่นสะเทือนได้ง่ายขึ้นกว่าปกตินะครับอันนี้มันเป็นใช้คำว่ามันเป็น
อืม
องค์ความรู้ที่เกิดขึ้นจากการศึกษาต่อเนื่องและเกิดจากการต่อจิ๊กซอว์ข้อมูลต่างๆ
ค่ะ แล้วตอนที่เขาเตือนมาวันนั้นเนี่ยนึกถึงเป็นแบบแผ่นดินไหวไหมคะ
มันมีทั้งน้ำท่วมแผ่นดินไหวและภัยพิบัติต่างๆ
อ๋อตอนก็คือเราก็ไม่รู้แน่ชัดว่า เป็นอะไรและเมื่อไหร่
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าวิธีของที่เรา
นะคะ
ข้อมูลสิ่งที่ผมเรียนรู้มาเนี่ย วิธีคือว่ามันเกิดภัยพิบัติใหญ่แน่นอน
อืม
สิ่งที่ ศึกษาแล้วก็ได้รับข้อมูลแล้วรับความรู้จากสิ่งที่เราศึกษาก็คือว่า เราจะใช้ชีวิต อย่างไรหลังจากภัยพิบัติครั้งใหญ่
อืม
จะใช้ชีวิตอย่างสันติสุขได้อย่างไร ซึ่งสมมติว่าเกิดภัยพิบัติอีกครั้งหนึ่งในอนาคตแล้วมีความใหญ่มากกว่าเดิม แล้วทำให้เกิดการสูญเสียทั้งทรัพยากรของสังคมตึกรามบ้านช่องผู้คนคนที่เรารักหรือต่างๆนานาเนี่ยเสร็จแล้วพอหลังจาก
ค่ะ
ภัยพิบัติใหญ่แล้วเนี่ย แน่นอนทุกคนต้องก้าวข้ามไปอยู่ในยุคใหม่ ยุคใหม่ก็คือการฟื้นฟู สถาปัตยกรรมนะครับแล้วก็ไหนจะเรื่องสภาวะจิตใจของคนที่เพิ่งผ่านภัยพิบัติมา อาจจะสูญเสียคนที่เรารัก สูญเสียเพื่อน สูญเสียบ้าน สูญเสียใด ๆ ก็แล้วแต่ ในการที่ก้าวข้ามไปอยู่ในยุค ใหม่ของหลังจากภัยพิบัติเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ คือคุณจะอยู่ด้วยความทุกข์หรือคุณจะอยู่ด้วยความเข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นไปแล้ว เราไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงสิ่งใด ๆ ได้
อืม
นะครับ
ค่ะ